สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเราก็จะมาอัปโหลดนะคะKDP นะคะ สมุดโน้ตบุ๊กของเรานะคะ หลังจากที่คลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ ดาได้create เนาะหน้าปกนะคะ อันนี้หลังจากที่เพื่อนๆนะคะล็อกอินเข้ามานะคะใน Account ของเพื่อนๆนะคะ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้เนาะเราให้เพื่อนๆคลิกไปที่ Paperback ตัวนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ตรงนี้นะคะ Book Title ตรงนี้นะคะ จะต้องตรงนะคะ ตรงกับหน้าปกนะคะ หน้าปกของเรานะคะเป็นยูนิคอร์นนะคะ ถ้าไม่ตรงกับหน้าปกนะคะ เพื่อนๆจะเสียเวลามากเลยนะคะ เพราะว่า Amazon นะคะเขาจะตีกลับมาให้เราต้องมาแก้ไขนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เรา กดส่งไปแล้วเนี่ย ใช้เวลาประมาณ 72 ชั่วโมงนะคะ กว่า Amazon เขาจะมา approve นะคะ กว่ามันจะสินค้าของเราจะไปไลฟ์นะคะ จะไป search ในเว็บของ Amazon ได้นะคะ ใช้เวลานานนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรผิดนะคะ หรือแก้ไขเราก็ต้อง รอใช้เวลารอเพิ่มไปอีกนะคะ คือตรงนี้นะคะ จะต้อง ให้ตรงกับหน้าปกนะคะ คือดาเคยลองว่าเราจะไม่เขียนอะไรเลย ตรงหน้าปกแล้วเราดาก็อัปโหลดไป แต่ตรงนี้ดาเขียนว่าโน้ตบุ๊กเขียนว่าโน้ตบุ๊กนะคะ หรือว่า journal นะคะ ไม่ได้ค่ะ Amazon เขาตีกลับมา เขาบอกว่าเขาไม่ approve นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าตรงหัวข้อตรงนี้กับหน้าปกจะต้องตรงกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดอะไรไม่ออกไม่รู้จะเขียนอะไรนะคะ ตรงหน้าปกเพื่อนๆก็เขียนไปแค่ journal notebook ธรรมดานะคะ แล้วก็ใส่ตรงนี้เข้าไปนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันเป็น optional นะคะ มันก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้ แต่ดาแนะนำว่าน่าจะเขียนนะคะ เพราะว่าตรงนี้เราก็ใส่ไปเหมือนกับว่าเป็น keyword นะคะ อันนี้เราจะดาวน์โหลด โน้ตบุ๊กนะคะ อยู่ที่6คูณ9เนาะ เราก็ใส่ไป6คูณ9 120 หน้านะคะ แล้วก็ Notebook Journals นะคะ แล้วก็เขียน for girls นะคะ Kid นะคะ แล้วก็อาจจะเป็น women นะคะ แค่นี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้เราก็ปล่อยว่าง ตรงนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ตรงชื่อนะคะ ตรงนี้เราไม่ต้องนะคะ เราก็ใส่ตรงนี้ไปเนาะ แล้วก็ที่ดาใส่ปกตินะคะ ก็จะเป็น first name กับ last name นะคะ เพื่อนๆก็ใส่ชื่อเพื่อนๆไป หรือว่าเพื่อนๆจะคิดชื่ออื่นมาชื่ออะไรก็ได้นะคะ มาใส่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ใส่ไปเลยนะคะ ปล่อยว่างเนาะ ตรงนี้เราก็ใส่เป็นตัวนี้แล้วกัน โอเค ตรงนี้เราก็ปล่อยว่างนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถทำให้มันกว้างขึ้นได้เนาะ ตรงนี้ก็เราก็เขียนไปว่าส่วนใหญ่แล้วเราก็จะ copy นะคะ ตรงหัวข้อมาเนาะ แล้วก็มาใส่ตรงนี้นะคะ แล้วตรงนี้เพื่อนๆสามารถใช้เป็น HTML ได้ด้วย แต่ดาไม่เคยใช้นะคะ ดาก็เขียนไปเลยเนาะ อาจจะเขียนว่า this shows notebook good for kid girls to write daily note อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆเขียนไปเนาะ ตรงนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆคลิกไป I own the copyright นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็น keyword นะคะที่เพื่อนๆจะต้องเอามาใส่นะคะ keyword ก็เราแนะนำก็คือให้เพื่อนๆไปที่เว็บไซต์ของ Amazon นะคะ และเพื่อนๆก็ search นะคะ search มานะคะ อย่างจะ search หาคำว่าอะไรสักอย่าง อย่างคำว่า notebook อย่างเงี้ย แล้ว Amazon เขาจะมีเขาเรียกอะไรนะคำแนะนำของ Amazon นะคะ เพื่อนๆก็ใช้ตัวนั้นมาก็ได้นะคะ อาจจะเป็นประมาณว่า gift for kids girls นะคะ Christmas birthday นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องใส่เครื่องหมายคอมมานะคะ ก็คือแค่เว้นวรรคแล้วก็ไปได้เลยนะคะ ก็แนะนำให้ใส่ให้ครบทุกช่องนะคะ แต่ไม่จำเป็นก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องใส่ แต่ว่าถ้าเราใส่ครบทุกช่องมันก็จะดีนะคะ อันนี้ดาก็มาทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ดาก็ไม่อยากเสียเวลามานั่งคิดตรงนี้มากเนาะและอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ดาจะแนะนำนะคะ คือหลังจากที่เพื่อนๆนะคะ คิดหาคำ keyword พวกนี้แล้วนะคะ ดาแนะนำให้เพื่อนๆ save ไว้ใน Google Doc เนาะ เพราะดาก็เวลาดาจะใช้เวลามากในครั้งแรกในการที่ว่าเราจะพิมพ์ keyword เพราะเราก็คิดว่าเราควรจะใช้ keyword อะไรดี ดาก็กลับไปกลับมานะคะกับ Amazon นะคะ แล้วก็ search หานะคะ แล้วก็เขียนไว้เนาะ แล้ว แล้วหลังจากนั้นนะคะดาก็เอามาใส่ตรงช่องนี้นะคะ ก็คือดาก็แนะนำอีกอย่างว่าไม่ควรจะใช้คำที่มันซ้ำกันกับด้านบนนะคะ กับตรงนี้นะคะ กับหัวข้อตรงนี้นะคะ ทั้งสองอย่างนี้เนาะไม่ควรใช้คำที่ซ้ำกันนะคะ ตรงนี้ถ้าคลิกตรงนี้นะคะเพื่อนทาง Amazon เขาก็จะบอกนะคะว่าไม่ควรที่จะใช้ คำที่มันซ้ำกันเนาะ อย่างตรงแล้วก็เลื่อนมาตรงนี้นะคะ จะเป็นแคตตาล็อกนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ดาก็ใช้เวลาตรงนี้เยอะเหมือนกันนะคะ คือเราก็เอ๊ะ ตรงสมุดของเราหนังสือของเราเนี่ยมันเหมาะกับแคตตาล็อกตัวไหนนะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะไปที่ตรงนี้นะคะ general นะคะ แล้วก็ อีกอันหนึ่ง art หรือเปล่า ไม่ใช่ น่าจะเป็น ใช่ ตัวนี้นะคะ ตรงนี้เขาจะให้เราแค่สองอันนะคะ ให้เราเลือกแค่2ชิ้น2แคตตาล็อกนะคะ แล้วก็กด save นะคะ ตรงนี้เขาก็จะถามเนาะว่ามันมีคำพูดอะไรนะคะที่มันต่ำกว่าเด็กอายุ 18 เหมือนกับว่าคำพูดประมาณว่าไม่ควรกับไม่คู่ควรกับ เขาเรียกอะไรคำพูดหยาบคายประมาณนี้ เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ คือมีคำพูดหยาบคายอยู่ในหน้าปกนะ อยู่ในหน้าปกนั้นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็กด no นะคะ หลังจากนั้นก็กด save and continue นะคะ อันนี้เราจะมา assign นะคะ ISBN กันนะคะ ก็เป็นบาร์โค้ดด้านหลังนะคะ Amazon เขาจะให้เราฟรีนะคะ เราก็กดแล้วก็ assign นะคะ แค่นี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ อันนี้เราไม่เลือกนะคะ เราปล่อยว่าง อันนี้ก็ถ้าเพื่อนๆต้องการจะ เลือกวันนะคะ ที่จะให้มันไลฟ์ใน Amazon เพื่อนๆก็มาเลือกได้ตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็น กระดาษนะคะ ว่าเพื่อนๆต้องการที่จะเป็นแบบไหนนะคะ ถ้าเพื่อนๆเป็นครีมนะคะ เพื่อนๆก็เลือกตรงนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นพรีเมียมตัวนี้ อันนี้ดาก็เป็นธรรมดานะคะ black and white เนาะ อันนี้จะเป็นขนาดไซส์นะคะ มันก็จะมีขนาดไซส์ต่างๆ ให้เพื่อนๆเลือกนะคะ หรือว่าจะเป็นที่เพื่อนๆใส่ไปเองก็ได้เนาะตรงนี้ อันนี้ดาก็เป็น6x9นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น bleed นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น matte เป็นหน้าปกนะคะ ว่าเพื่อนๆอยากให้เป็น matte หรือว่าเป็น glossy นะคะ จะมีออกเป็นแนวเขาเรียกอะไรเลื่อมๆประมาณนี้เนาะ แค่นี้นะคะแล้วเราเลือก matte นะคะ ตรงนี้นะคะ มาอัปโหลดนะคะ ตัวนี้เราจะมาอัปโหลดคือตัวสมุดด้านในนะคะ ให้เพื่อนคลิกอัปโหลดได้เลย ส่วนตัวนี้จะเป็นหน้าปกนะคะ เราเลือกตัวนี้นะคะ เพราะว่าเราสร้างมาเองนะคะ เป็น PDF เนาะ แล้วเพื่อนๆก็กดอัปโหลด หลังจากนั้นนะคะ ตรงนี้นะคะ Book Preview เพื่อนๆจะต้องมาคลิก Book Preview ก่อนที่จะ Save และ Continue นะคะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆไม่คลิกตรงนี้ ทาง Amazon เขาจะไม่ให้เขาจะไม่ไป มันจะมีตัวหนังสือสีแดงขึ้นนะคะ เราต้อง Preview ดูก่อนเนาะ ตรงนี้นะคะ บางทีก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ บางครั้งก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ ก็รอกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าใช้เวลานานไหมเนาะ อันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณนาทีกว่าๆนะคะ มาแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ มันก็ถึงที่ดาจะเช็คมากที่สุดก็คือตัวหน้าปกนะคะ กับตรงนี้นะคะ ตรงชื่อนะคะว่ามันตรงกันไหมนะคะ ถ้าไม่ตรงนะคะ เราก็กดออกนะคะ แล้วเราก็นำไปแก้ไขนะคะ อันนี้ก็เพื่อนๆก็คลิกไปดูได้ด้านในนะคะ มันก็เป็นธรรมดาธรรมดานะคะ เป็นโน้ตบุ๊กธรรมดาแค่นั้นเองนะคะ อันนี้เราก็กด approve ได้เลยนะคะ เลื่อนลงมาตรงนี้กด Save และ Continue นะคะ ราคาตรงนี้นะคะปกติแล้วนะคะเราจะใส่ไปแค่ 5.99 US แค่นั้นเองนะคะ อันนี้นะคะเราก็คือเลือกทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือ worldwide เลยนะคะ หนังสือเรานะคะ ถ้าเราใช้ keyword ที่ถูกต้องนะคะ มันก็จะสามารถที่จะคือ worldwide นะคะ เว็บ Amazon นะคะ ทั้งหมดนี้เลยนะคะ ทั้ง CA Japan นะคะ อิตาลีนะคะ ฝรั่งเศสนะคะ UK ทั้งหมดนี้เลยนะคะ อันนี้เราก็ติ๊กตัวนี้ด้วยนะคะ แค่ 11 เซนก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยเนาะ แค่นี้เองนะคะ อันนี้ถ้าเพื่อนๆอยากดูราคาของแต่ละนะคะ ตลาดนะคะ ตลาดว่าได้เท่าไหร่นะคะ อันนี้ของญี่ปุ่นถ้าราคานี้เราก็ไม่ได้เลยเนาะ ได้แค่นี้เองนะคะ อันนี้เราเน้นอยู่ที่.com นะคะ เราก็ใส่ไปที่ 5.99 ถ้าเพื่อนๆเน้น .uk เพื่อนๆก็เปลี่ยนราคาก็ได้ ถ้าเพื่อนๆไม่พอใจราคาตรงนี้เนาะ ก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆเน้นตลาดไหนนะคะ อันนี้ดาเน้นอยู่ที่ของตลาด US นะคะ 5.99 ก็ถือว่าโอเค ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะคะ เป็น paperback ราคามันจะไม่สูงมากนะคะ ราคาจะอยู่ประมาณนี้นะคะ 5.99 นะคะ แค่นี้เองนะคะ หลังจากนั้นเพื่อนก็กดตรงนี้ได้เลย Publish your paperback book แค่นี้เป็นอันเรียบร้อย แล้วทีนี้เพื่อนๆก็รอ 72 ชั่วโมงนะคะ ให้ Amazon เขา approve นะคะ ถ้ามันยังไม่ approve นะคะ มันก็จะขึ้นเป็น under review นะคะ อันนี้เราจะไม่กดนะคะ เพราะเรายังจะต้องไปใส่ตัว details นะคะ กด save และ continue detail ของ keyword อีกทีนึงนะคะ เราต้องมาใส่ตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนเนาะ อันนี้เราไปดูที่ book โอเค มันก็จะขึ้นเป็นin review แบบนี้นะคะ จะขึ้นเป็น in review แบบนี้เนาะ ถ้าหลังจากที่เพื่อนๆกดตัวนั้นไปแล้วนะคะ อันนี้มันจะขึ้นเป็น draft นะคะ เพราะว่าดายังทำไม่เสร็จเนาะ ดาก็จะไป continue setup ต่อนะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะ มีคำถามอะไรนะคะ ก็เขียนไว้ลิงก์ด้านล่างได้เลยเนาะ วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ถ้าพูดผิดพูดถูกว่ายังไงดาก็ต้องขอโทษและขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ